สวัสดีครับผมวันนี้จะมา DIY นะผมเป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์นำสั่งมาจากใน Shopee นะผมตัวนี้นะครับ ก็ modify นะครับผมในการเพิ่มถ่านเป็น1ก้อนนะผม3650นะผม1ก้อนนะครับเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นก้อนเล็กนะผมหมดแบตหมดไวนะผมก็เพิ่มอีก1ก้อน แล้วก็ตัวนี้ทำการ modify ก็คือเราจะรู้สถานะด้วยนะครับผมว่าไฟเหลือกี่โวลต์นะครับ ก็ใส่ตัวนี้นะผมอันนี้ก็ผมใช้มิเตอร์วัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นขั้ว บวกนะครับผมแล้วก็ขั้วลบจะเป็นตรงสวิตช์นะครับผมเวลากดก็นี่นะครับผมเดี๋ยวกดไฟจะโชว์นะผม 3.9 นะผมเราก็จะรู้นะครับผม แล้วก็ตัว เซนเซอร์ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะผมเวลาเอาไปเสียบก็จะใช้งานได้นะผมตัวนี้ก็ถ้าไม่เสียบก็ใช้งานไม่ได้นะผมเอาไว้ดูกระแสไฟเฉยๆนะผม ถ้าเกิดเราต่อครบวงจรก็คือ พอเราเสียบเข้ากับตัวเครื่องมันก็จะตัวนี้มันก็จะมาดัน เพื่อให้ทำการเปิดสวิตช์นะผมเดี๋ยวดันให้ดูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมทำการดันนะครับ ดันตัวนี้ก็จะมาเปิดนะผมเวลาเราเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้ก็จะดันมาแล้วพอกดก็เนี่ยผมใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคครับ